สวัสดีครับผมลุงอาตือนะครับ วันนี้ก็ เมนู ซ่านะครับอืมซ่า มาเหมาะด้วยกันนะครับนี่นะครับ มาฮอด้วยกันนี่คือผักดีปากกั้งผักดีปากกั้งนี่คือ โคตรของการกับลาบสุดยอดขมๆหวานๆน้อยนะครับนี่ มาแล้วนะครับวันนี้ซ่านะครับวันนี้ก็มี มือกล้องคือป้าลุ้นเนาะเนี่ยนี่นี่วันเกิดวันนี้วันเกิดป้าน้อยตัวเองนะครับ อยู่กันชั้นพี่ชั้นน้องนะครับ คนบ้านบ้านเดียวกันใกล้ๆกันนะครับ คือมีงานถ้ามีอย่างของกินของล้ำเนี่ยก็ห้องกันกินนะครับ วันนี้ก็ซ่าเนาะ <coughs> นะครับน้ำพริกลาบในสูตรเชียงใหม่แล้วก็ ลุงเปิ่นคือ สโลแกนของเขาคือมีอย่างเอามากินด้วยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็เป็นเจ้าภาพซ่า ลุงสู้ก็จะเป็นเจ้าภาพต้มขาหมูต้มตีนหมูเนาะนะครับต้มส้มนี่ นะครับ คนคนยำไปเถอะถ้าล้ำก็ตึงยำไม่ได้เนาะมีปัญหาใส่พริกใส่เกลือใส่หยังเพิ่มได้หมดนะครับ <coughs> นี่ครับ คือตอนนี้ผมก็เริ่ม เริ่มเริ่มจะเซียนแล้วนะครับ ในการที่จะทำลาบทำซ่าเนาะนะครับ เครื่องปรุงมันก็เป็นสำเร็จรูปเนาะนะครับเราช่วงนี้ก็ไม่ได้ตำเองหรอกนี่นะครับ พอแต่กันนะครับลำ นี่ <laughs> อนาคตในห้องต้าเด้อ <laughs> คอดเด้อนะ <laughs> เป็นของที่มีเกือบทุกบ้านจิ้มให้น้อยนะครับล้ำก่อนนะ ล้ำล้ำก็ถึงล้ำไว้ก่อนละจีนแล้วนะนะครับ คือพ่อหน้าก็โง่แหละนะครับหลังจากที่ออกกำลังกายไป นะครับตอนนี้ก็ <coughs> กลับเข้ามาเข้าสู่ วงการอีกครั้งนะครับ นี่นะ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาก็ได้ใส่เกลือก็ได้นะครับแต่สำคัญก็คือผงนัวผงผงแซ่บผงล้ำเนาะ ลงซุปนะครับนะสโลแกนมารออย่างไงเหมือนหมาแลนน่ะ หางก๊อดหู หู หูกิ้มอีกอะ ต้องไหลแลนดีกันเนาะ <laughs> นี่นะครับ หักไปขีหัวไปเนาะแล้วก็ก็เป็นอันนี้เนาะ สโลสีสันนะครับในห้องนั้น มีความสุขนะครับ เอามีเปิ่นฝูงนะครับบ้านไกลเดินเคียงนะครับมีอย่างกินล้ำกับห้องกันเนาะ <coughs> ล้ำล้ำกับห้องกันได้ได้หมดนะครับมีปัญหาในชีวิตเขานะ นะครับ คนบ้านเราสักหน่อย ขอเกะเอาให้น้อยนะครับว่ากันเนาะนะครับ ในกลางวันค่ำนะ นะครับเกะเอากันให้น้อยฝนตกแดดโอ้เขาอุ่นๆร้อนๆมาแล้ว <laughs> พอลุกซุกหยอกก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มือไว้ผมกับ น้อยหน้าเพิ่นนะครับ นี่ นี่นะครับ ของแต่ ข้าวอุ่นกับซ่าเนี่ยมันต้องมีอย่างเต่านะ มันความล้ำความอย่างนี้ จางก็ใส่น้ำปลาเนาะนะครับมีเขาเขาสามารถเติมได้หมดนะครับของพวกเนี้ยมีปัญหาหรอกนะครับมีใครนี่ ถือหัวมือแดงอันนี้นะครับมี จีนมีควนในมีอย่างเนาะนะครับ อืม <laughs> นี่นะครับ ตัวเนี้ยคืออู้กันได้เหมือนนะครับแค่กินข้าวกันมาได้ดิมันมันจะมี กำเดียวน่ะสิบนาทีก็อิ่มแล้ว แต่ไอตัวนั้นน่ะ ยาฆ่าเชื้อน่ะนะยาให้อู้กันได้เหมือนเนาะนะครับ มันถึงเหมือนแต่นะ นี่แหละ <laughs> ยกมือเหยียบเหยียบ